วันนี้เล่นแบบสนุกสนุกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลากเรือก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเจอ น้ำตื้นนะครับ อยู่นะครับผม โอเค มานี่ โอ้โหห่างเต็มคอเลยฮะ หมดตัวหรือยัง อุ้ย อยู่นะครับ โดนนะ ตามมากัดนะครับ อยู่นะครับผม อยู่เลย เดี๋ยววันนี้เหยื่อที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น Dog X นะครับ ของ Megabass นะครับ Dog X เจ อาร์ นะครับป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเคาะผิวน้ำแบบเรื่อยๆกันนะฮะ สายเป็นสาย พี อี ศูนย์จุดแปด ของค่ายเต็มคำนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ เท่า ศูนย์จุดหก นะ โอเคป่ะ คันเวทอ่อนๆเลยนะครับ สองขีดหก วันนี้เล่นแบบสนุกๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลากเรือก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเจอ น้ำตื้นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ แดดค่อนข้างแรงเลยนะ เดี๋ยวเราตีตามตอนนี้นะฮะ อยู่นะครับผม ตัวเล็กนะฮะ โอเค ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ ไม้แรกเลย ยามเช้า เดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งสมองก่อนนะครับ ยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างเลยนะฮะ เซตเบรกก็เซตหนึ่งมืดไปนะครับ นี่ Dog เอ็กซ์ เจ อาร์ แล้วนะครับ แต้มแรกเรามาแล้ว กับสาย พี อี เต็มคำนะครับ ศูนย์จุดแปด เส้นเล็กมาก ม้วนสามร้อยห้าสิบเอง ยาวตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ผมแบ่งใส่ spool นี่ได้ สองรอบครับ เพราะว่า spool นี้เป็น spool S นะครับ ตระกูล S ก็คือ ใส่ได้แค่เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บปลาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กัดนะฮะ อยู่นะครับผม อยู่เลย ตัวน้อยนะครับ แต้มเดี๋ยวเราเก็บนะครับ โดนน้อยๆเราก็เก็บนะครับวันนี้ เราไปเขาไปปล่อยนะครับ อีกหนึ่งแต้ม แต้มเล็กก็หนึ่งแต้มนะครับผม ครับ ตัวนี้ตัวผู้ด้วยนะครับตัวเล็กแต่เป็นตัวผู้นะฮะ โอเค คือ ตัวผู้ค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนหรือว่าแม่น้ำปิงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาจะมีเยอะหรือเปล่า ไม่กัดจริงๆนะครับตรงนี้ มันแปลกนะ ไม่มีสายรับแขกสักตัวเลย มีแล้วนะครับ มีละ สายรับแขกเรา อยู่นะครับผม อยู่เลยตัวน้อยด้วย น้อยแบบ นี่แบบจิ๋วเลยนะครับ สำหรับแขกเรา เออมันไม่เหลือตัวแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวขอทอดสมองก่อน ตีมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ หมายคือหมายสวยมากนะครับเนี่ย หลังตอนะครับ โอเคเก็บปลาก่อน อืมปกติจะมีแต่ตัวใหญ่ เราก็มาเช้าแล้วนะ อยู่นะครับโอ้โห อย่าบอกนะอยู่แถวนี้เองอะ กัดโหดเลยนะตัวนี้ ทิ้งตัวอยู่ ปล่อยเขาวิ่งไปรอบนึงก่อนครับ ตัวนี้ขวางมาเต็มคอเลย กัดโหดมากตัวนี้ ให้เขาวิ่งรอบนึงก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเรือมาเดี๋ยวเขาดิ้นแรงครับ โอเค มานี่โอ้โหขวางเต็มคอเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งรูปนะฮะ มันกัดโหดมากๆเลย ต้องใช้คีมปลดแล้วนะครับ ฝากผลงานไปด้วยนะครับสาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ เส้นเล็กๆเลย อุ้ย ล่นนะ ตัวนี้ ติดเข้าไปแค่ตะขอท้ายตะขอเดียวนะครับ นี่ตะขอในไม่ติดนะครับจะกินยังโหด ไซส์เรานะครับ ไซส์สวยนะเนี่ยโอเค ขอยัดเก็บก่อน มาต่อนะครับ หมดตัวหรือยังอุ้ยอยู่นะครับโดนนะตามมากัดนะครับ เปิดเบรกหวานด้วย โอ้สองไม้สองตัวเลยนะครับตรงนี้ น่าจะรอ รออยู่บริเวณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเอาเรือไปจอดตีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ยอม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะ เจอหลุมแล้ว มันรอตรงนี้เองหลังตอไม่มีเลยนะครับเพราะมันอยู่โซนนี้หมดเลยโอเค ใช่ไหมเราได้สามตัวแล้วนี่ครับตรงนี้สามไม้สามตัวแล้วนี่ เราพักกล้องไปรอบนึง โอเค อืมสายสวยนะครับ สาย พี อี ศูนย์จุดแปด ของค่ายเต็มคำครับ ส่งไกลๆเลย มา รอบนี้เล่นเป็นเหยื่อ Dog เอ็ก เจ อาร์ นะครับ